มัน
เราคงไม่ได้เห็นแบบนี้อีกแล้วขอรูปก่อน
จำลูกไม่ได้ เหมือนเหมือนเด็กน้อยนะแบบสามสามเดือนอะไรเงี้ยห่อผ้า เด็กน้อยห่อผ้า ปานลูกชาย
ลูกแต่งตัวนี้ทำไมลูกสวยวะ
สวย
เบบีแน่
แต่งชุดไหนก็สวยเนาะ
เบบี
ใช่
คือแบบเด็กน้อยสามเดือนห่อผ้า
อุ้ย
โผล่จากหัว เดี๋ยวนะลูกนะ ลูกนะ ทุกคน
เลิศจ้า
นู่นคนนู้นลูก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นนี่คนนี้ลูกใส่สีชมพู
ลูกน่ารักเด็กมาก
ไม่ใช่พี่แน็กอยู่นู่น
แจรถอยู่ที่คุณนะ
อยู่กับมึงไง
ใช่
เอ้ามึงต้องเก็บนะมึงหายแน่มึงกลับบ้านแน่สำรองอยู่กรุงเทพนะจ๊ะ
กลับรถพี่เต่าดิ
ไม่กลับกรุงเทพ
ก็เดี๋ยวนอนบ้านเพื่อน
มีกูมีเอ็นนี่มี
sorry
สวยสวย
ใช่ใช่แล้ว baby baby
ที่ทำหน้าอย่างนี้ไม่ใช่แหละนะแน่น
เบบี้ ทุกคนเหมือนเหมือนเบบีเบบีเบบีบอกพ่ออ้อ
เบบี
สวยน่ารักมาก เห็นไหม
จ้า
น้องแน็กเป็นแขก
จองทัวร์ตั้งแต่
แล้วใครเป็นเจ้าของร้านนะ
โดนจองตัวก่อนพี่บอกอีก
อันนี้มิสแกน
ชัยภูมิ
แตงกูแตง
เป็นนี่งอนแล้วนะพี่เจ
จะไม่ได้จะไม่ได้ สวยเกินใคร ถ่ายรูปกันจนเต็มเลยว่ากล้องเต็มเลย
โอ้สีชมพูฉ่ำมาก
จำไม่ได้เลยอ่ะ
วันนี้ขออนุญาตนะคะ แต่งชุดน้องสแน็คแบบเบาๆนะคะ เบา
พี่ทำให้ลูกหนูนิ่งได้ขอบคุณมากค่ะ
อย่ากางปีกลูก
จริง
ได้บอกว่าแต่งตัวสี่ชั่วโมงไง
ใช่พี่ทำให้ลูกหนูนิ่งได้พี่เก่งมาก
วันนี้น้องจะนิ่งให้เราได้ถ่ายรูป
อ่าแน่ใจว่านิ่ง
สักพักหนึ่ง นั่นไง เนี่ยเต็มบินแล้วค่ะ
มีมเต็ม
ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าเขา
ทุกคนช่วยแคปหน่อย
ทำหน้าเขา
ลูกจะบิน สอยกแขนขึ้นลงเร็วๆดิ เออ ขึ้นลงขึ้นลงเร็วๆเออ
มันหน้า กระหัง อย่าดิไปกระหัง
ไม่มีชุดไหนเบาเลย
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ baby baby
พี่โน้ต
baby อย่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ห้ามโป๊
baby สามขวบแล้วเนี่ย
พี่เฟิร์นอ้อฝากให้พี่โน้ต
คุณพ่อ
โห เอารู้จอ ตอนนี้นะครับ บ้านหลักก็มาอยู่กับแอดเฟิร์นเรียบร้อยแล้ว โดนยึด
วันนี้เราจะ
ใช่ ตอนเดินเข้ามาจำไม่ได้ ใช่ <laughs> สงสาร สงสารคนดู
ไม่พี่พี่เขาให้นี่ไปเอากระโปรง
โอเค
มันคือการแบ่งหน้าที่ที่ถูกต้อง
เยี่ยมมาก คนละมุมแล้วกัน
ระวังเลยชุดนะ
วันนี้คือนิ่งสุดๆแล้ว
ชุดมันบังคับไง
ไม่ใช่แล้วขยับเยอะคือขาด
เราต้องจะหันมาทางนี้ใช่ไหม
มาถึงกันนานหรือยัง
มา เปิ้ลถึงเปิ้ลถึงบ่ายโมงแต่ว่าพวกพี่พรอะมาถึงเที่ยง
เดี๋ยวเป็นชุดเบากว่านี้อีกใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวจะมีมีอีกหนึ่งชุดเบาๆ เบาเบามากเบาแบบ สองชิ้นเล็กๆเบาแบบสองชิ้นเล็กๆ
อะไร อะไร เริ่มดื้อแล้ว ผู้ช่วยพีดีต้องมายืนกำกับแล้วเดี๋ยวเริ่มดื้อแล้ว ทุกคนบัตรหน้างานยังมีอยู่นะสองเก้าเก้า
ไม่อยู่ไกลมาก
แอบเลยแอบแอบเลย
ใช่
วันนี้หนูจะบอกว่าใส่ชุดนี้ทุกคนต้องพูดกับหนูดังๆนะเพราะไม่ค่อยได้ยิน
ปกติก็ไม่ได้ยินอยู่แล้ว
รัดหูนะผ้ารัดหูผ้ารัดหูมาเลย
ไม่ได้ยินจริง
หลายชั้นมากเลยนะมันสี่ชั้น
ๆน้องแม่
ได้
ปะเดี๋ยวเตรียม standby
อย่าลืมนะของกีดังๆด้วยแล้วก็ตอนร้องเพลงอะอย่าลืมเต้นนะอย่านั่งเต้นนะขอร้องโอเค
จองเวทด้านหน้าไว้แล้ว
เต้นหน้าเวทีเลยนะ
ได้
ไปเจอกัน มากันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะพี่ดีคะ
เขามาตั้งแต่เธอเริ่มเริ่มแต่งตัวค่ะ
มาเที่ยง
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นแอคเลยติดเงาปะเนี่ย
ผ้าหลายเมตรมีอันบอกว่าผ้าหลายเมตรมาก
อะไร อันนี้ของบ้านหลัก
สวัสดีทุกคนนะคะ ว่าสับใครเนี่ยสับโน้ตเหรอ
ก็แบบว่าเรารับหลายหน้าที่อ่ะวันเนี้ย
ทำไมไม่ใส่เสื้อม่วงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ม่วงแหละใส่ แต่ดูสิใครไม่มีสีม่วงมั่ง
อันนี้ลุงลัง มีมีนี่ใส่สองตัวข้างในไงกางเกงในม่วงไง
ขอดูเลย เช็คหน่อยว่าสีม่วงจริงไหม
โอ๊ย โอ๊ยกางเกงในม่วงก็มา
ให้เขาเก็บภาพน้องสแน็คก่อน
เออ ล่าสุด ล่าสุดลูกไม่เชื่อว่าใส่สีม่วง ไม่เชื่อว่าใส่กางเกงม่วงจะขอดูกางเกงในแล้ว
สิบสองมกราต้องจัดนะ
ฮะ เออเออ
คุณแม่
สิบสองมกรา
สองมกราจัดมาเชิงเราเข้าใจ แต่น้องจะมาในทีมอลังการกว่านี้
ก็ มียังมาไม่ครบ
ครับ แต่เซอร์ไพรส์
พี่ไปเอาอันนั้นที่รถมาให้น้อง
เพราะแบงค์หาแบบไม่ธรรมดามาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ที่เราเอามา ที่หญิงเอามาที่เป็นรูปคู่อะเก็บเข็มขัดกับ
อ่ะขอบคุณครับไปเจอกันข้างใน ไปไปเตรียมตัว ลานานะครับ เดี๋ยวเข้าข้างในแล้ว ขอบคุณครับ พี่เต้ยเนี่ย น้ำเหมือนเดิม อะไรนะครับ เสร็จแล้วนี่อยู่ออกมาถ่ายรูปหน้า backdrop เขาเป็นกำลังเข้าไปในงานกันแล้วเนี่ย ครับ มา เอาไม่เข้ากันหรอ ไปไปเจอกันข้างในนะ อ่ะฮะ เดี๋ยวไปละครับทุกคนเดี๋ยวรอในไลฟ์นะ วันนี้ชุดทำทำความสะอาดค่ะ <coughs> อยู่สดจริงปะ ดูงานเวทีงานวันนี้ใหญ่มากนึกว่างาน final นี่แค่แถลงข่าวนะ ไป bye bye official บ้านหน่อยเดี๋ยวไปละอุ้ยระวังระวังลูกกู
เกือบปากแตก
หันมา
ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใน
แสง โอเคหยุด
ในแกรนทีวีนะคะ
เดินตามทำไมเนี่ย bye bye นะครับ